ถ้าอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย สามารถแอด คิว อาร์ Code อันนี้แล้วก็ขอแจ้ง ขอเข้ากลุ่มหมอแก้วได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันที่ต้องซื้อหวยรัฐบาลแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นแก้วสัญญานะ เดี๋ยวแก้วจะทำคลิปแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลให้ เลทสุดไม่เกินพรุ่งนี้เช้านะคะ เพื่อให้ทุกคนมีเวลาไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ แต่วันนี้จะรีบกลับมาทำให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไปทำงานแถวเยาวราช ก็ว่าจะแวะไปทำบุญที่ศาลเจ้าเพ่งเจีย แล้วก็ทำบุญลงศพถ้าทันนะ ใช้คำนี้ยังไม่รับปาก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคน อ่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคพวกคุณกันบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดในขณะนี้ จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นปู่ย่าตาทวดได้หมดนะคะ เอาเป็นคนที่คุณรู้สึกนับถือและเคารพเขามากที่สุดเขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ คนวันอาทิตย์ คนที่เกิดในเกณฑ์ของวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง ถ้าคุณมีคนรักคู่ครองซื้อเลขเกี่ยวกับคนรัก หรือคนที่คุยอยู่คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนคนนั้น แต่ถ้าคนวันจันทร์ยังไม่มีคนรักคู่ครอง ไม่มีคนคุยด้วย แก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานแทนนะคะ ย้ำในกรณีที่ยังไม่มีแฟนไม่มีกิ๊กไม่มีคนคุยเนี่ย ซื้อเลขการทำงานแทนค่ะ วันอังคารซื้อเลขเบอร์มือถือ วันนี้เบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณเอง จะซื้อผลรวมก็ได้หรือจะตัดเล่นเลขท้ายก็ได้นะคะสำหรับคนวันอังคาร วันพุธให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทจะผู้หญิงก็ได้จะผู้ชายก็ได้เอาเป็นคนที่คุณรู้สึกรักและไว้ใจผูกพันที่สุดเขาจะให้สิ่งดีๆกับคุณในวันนี้ค่ะ วันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม รหัส เอ ที เอ็ม จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ความปังปุริเย่กับคุณในวันนี้ค่ะ รหัส เอ ที เอ็ม ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ให้ใช้รหัสในการกดเข้าแอปพลิเคชันเบิกถอนเงินก็ได้ค่ะ วันศุกร์ให้ซื้อเลขการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความผิดหวัง ไม่ว่าจะผิดหวังในความรัก ผิดหวังในเรื่องเนื้องาน ผิดหวังเสียใจในเรื่องการเงิน เลขการผิดหวังจะเป็นสิ่งที่นำโชคนำสิ่งดีๆให้กับคุณในวันนี้ค่ะ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีนะคะ วันนี้เรามีหวยลาว เดี๋ยวตอนเย็นจะรีบกลับมาบ้านให้ทันเพื่อทำใบขาวให้กับทุกคนในกลุ่ม เราจะเฮงเราจะรวยไปด้วยกัน ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย สามารถแอดเข้ามาได้ทางไลน์นะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ก่อนเข้าคลิปไว้ให้นะ ลองแอดกันเข้ามา เราเอาเลขดีๆกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ